สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกุ้งหมูผัดเปรี้ยวหวานสะตอกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งนะคะ หมูสามชั้นนะคะ พริกกับกระเทียมปั่นพอหยาบนะคะ มะนาวค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ รสดีนะคะ สะตอนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาหมูไปล้างน้ำให้สะอาดเช่นเคยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาหั่นนะคะ ใช้แต่พอดีนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำกุ้งไปล้างน้ำให้สะอาดเช่นเดียวกันนะคะ ปอกเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาล้างพริกกับกระเทียมนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็นำลงไปปั่นได้เลยค่ะ ปั่นไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ปั่นพอหยาบๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอามาตักใส่ถ้วยทิ้งไว้นะคะ ไปเตรียมผัดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันร้อนก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้พอหอมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำหมูสามชั้นลงไปผัดเลยค่ะ ผัดผัดวนไปวนมาให้หมูสุกนะคะ จากนั้นก็นำกุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดวนไปวนมาให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ น้ำปลาค่ะ รสดีนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะคะ ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยสะตอนะคะ ผัดวนไปวนมาให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเปรี้ยวนำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กุ้งหมูผัดเปรี้ยวหวานสะตอจ้า โห น่าทานมากเลย